เป็นหนึ่งในสามปัจจัย เราจะให้ภาษาใหม่ ภาษาที่เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาตัดทิ้งโชะเลย ไม่เอาภาษานะภาษาเก่าๆไม่เอา นะภาษาเก่าไม่เอาเราจะเอาภาษาใหม่วันนี้ เออเอามาใส่ใหม่เอามาใส่บรรจุใหม่ในสมองเงินล้านเรา นะครับนะเอามาข้อที่ข้อที่สองปัจจัยข้อที่สอง เคยได้ยินไหม ต้นแบบ ต้นแบบนี้จะเป็น คุณพ่อคุณแม่ หรือคนอาจจะเจอพ่อค้าแม่ค้า หรือเจอผู้คน มีไหมที่เขา เคยพูดว่า หรือว่าแล้วแต่เขาพูดว่า เงิน เป็นรากฐานของความกลัว ถ้าเรายังมีการหาเงิน อ่านะในเรื่องของความโกรธความกลัว พิสูจน์ สามอย่าง จะทำให้เรา นะฮะ ไม่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเพราะฉะนั้น เปลี่ยนความคิดใหม่ต้นแบบใหม่คือ กลัวแบบเออฉันกลัวเงินจะหมดฉันกลัวจนกลัวอะไรเนี่ยจะไม่มีภาษาคำว่ากลัวนะฮะ ในการที่จะหารายได้สร้างรายได้ร่ำรวยเราต้องตัดภาษานี้ออกไปนะ ความโกรธ บางทีโกรธมึงตึงมังอยากโกรธโอ้โหทำไมมันอะไร เพื่อจะหาเงินนะ ไม่ได้ หรือจะไปพิสูจน์ให้ใคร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 คนใดคนหนึ่งอยากไปพิสูจน์กับทาง คนรักพิสูจน์ให้กับทางคุณพ่อแม่ฉันพิสูจน์ฉันจะต้องรวยได้ฉันจะพิสูจน์ ให้ เธอเห็นว่าฉันสามารถร่ำรวยได้อันนี้ไม่ได้เนาะสามภาษานี้ไม่เอามาใช้นะ เรื่องของความโกรธความกลัวและพิสูจน์เราจะไม่เอามาใช้เรื่องการสร้างรายได้สร้างความร่ำรวยเราจะเปลี่ยนภาษาใหม่นะภาษาสามสิบห้าเอาตัดทิ้งนะโชะเลยนะ ความโกรธใช้ความโกรธความกลัวและพิสูจน์ มาสร้างรายได้ความรวยไม่เอาตัดทิ้งเลยอ้าวเอามาใส่ภาษาใหม่ภาษาใหม่ ให้แปลเปลี่ยน เป็นภาษาใหม่นะ เราจะสร้างต้นแบบใหม่ละการหาเงิน เราจะเป็นการหาแบบให้ความช่วยเหลือ บวกกับความสุข นะฟังนะ เราจะใช้ในการหาเงินสร้างเงินสร้างความร่ำรวยได้ ใช้เรื่องของการช่วยเหลือ บวกกับความสุข โอ้อันนี้เก็ตมากเลย ต้นแบบเดิมๆที่ใช้เรื่องความโกรธความกลัวพิสูจน์ ไม่เอา เอาไปเลย เราจะใช้เรื่องการช่วยเหลือกับความสุขในการสร้าง ความสำเร็จสร้างความรวย จริงไม่จริง เอาภาษานี้นะนี่คือเราจะมีต้นแบบแบบนี้แหละต้นแบบเราจะเป็นแบบนี้ รูปแบบชีวิตเราจะเป็นในการ หาเงินใหม่นะเช่น เราออกมาสอนอย่างเช่นทางครูลักกี้หรือทางทางโค้ชทิพย์ ออกมาให้ประสบการณ์ความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องนี่คือการช่วยเหลือเยี่ยมมากเลยให้ความสุขไง เรามาให้ความสุข นี่คือการช่วยเหลือ มาออกหน้ากล้อง มาเล่าเรื่องประสบการณ์ เราเชี่ยวชาญด้านไหนเออมาคุยมาบอก ออกหน้ากล้อง ใช่ไหมฮะผู้คนก็จะเห็น เขาได้รับ ซึมซับไปสิ่งดีๆอันนี้คือการช่วยเหลืออย่างหนึ่งนะฮะ สุดยอดเรื่องนี้นะอย่างตัวผมเอง ก็ออกมาอย่างเงี้ยออกมาให้ความรู้เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ หนังสือเล่มนี้คือถอดรหัสสมองเงินล้านของ ที ห้า เกอร์อย่างเงี้ย ผมเอาหนังสือเอามา เอามา แตกเอามาตีให้เป็นบทละเอียดขึ้นอีกทีให้เข้าใจกันละเอียดเป็นตั้งแต่สิบเจ็ดบทเนี่ย <coughs> ดีไหมเพราะฉะนั้น เอาไม้เส้นนี้ถูกต้องแล้ว นี่คือต้นแบบต้นแบบรูปแบบใหม่ของชีวิตเรา เออนี่ต้นแบบเราจะมาสร้างต้นแบบใหม่ นี่คือต้นแบบใหม่แล้วนะคือการมาออกหน้ากล้อง มาให้ความรู้มาให้ความช่วยเหลือ เออสิ่งที่มีอยู่นะในตัวเราดีไหมเออนะนี่คือการมา สร้างต้นแบบรูปแบบใหม่เนาะ เมื่อกี้ก็คือเอาภาษาเรียบร้อยนะใส่ภาษาเรียบปุ๊บมันก็จะส่งผลเรื่องของการเป็นต้นแบบ เออออกมาสอนออกมาคุยออกมาเล่าประสบการณ์ เออให้ผู้คนเพื่อนๆผู้ติดตาม ไม่ว่าจะในห้องนอกห้องหรือข้างนอกเนี่ยเยอะแยะหมดเลย ใน TikTok ที่มีตอนนี้มีอ่า สี่สิบสี่ ล้าน user เออที่ใช้ TikTok ประเทศไทยเราเนี่ยมี สิบสี่ ล้าน user คุณสร้างตัวแบบรูปแบบใหม่เยี่ยมฮะคุณลักกี้เยี่ยมฮะ เราจะมาสร้างต้นแบบใหม่นะฮะข้อสอง เมื่อได้จากข้อหนึ่งมาแล้ว มันเป็นโปรแกรมเฉย พอมาข้อสองเราจะมาสร้างต้นแบบใหม่ เพื่อจะส่งต่อนะข้อสองสำคัญมากเลย ต้นแบบใหม่ก็คือ วิธีการหารายได้สร้างความร่ำรวยสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อหาเงินนะ เราจะเอาเรื่องของการช่วยเหลือบวกกับความสุข